ดังนั้นแม้จะเข้าใจว่าถ้าจิตวิญญาณสั่งสมกรรมมีกรรมพันธุ์มีความเป็นกรรมทายาทของตนเองจริงก็อย่าเพิ่งด้นเดาเอาว่าจะเป็นตัวเป็นตนเป็นกรรมกริยาอย่างที่เราเข้าใจเพียงหยาบๆดังของหยาบที่เรารู้แล้วเดาเอาว่ามันจะต้องสืบต่อเป็นไปและเป็นอยู่มีบทบาทอยู่อย่างของหยาบที่ยังไม่ตายไม่สูญตามที่เราเข้าใจหยาบๆอยู่เป็นอันขาด ให้มีปัญญารู้อารมณ์ที่ควรทรงควรปล่อย หยุดเลิกไล่ตัวอกุศลจิตไปเหล่านี้เราต้องทำเอง ปากพูดไม่สำเร็จหรอกสำเร็จที่ฝึกหัดทำเอาแต่เข้าใจแต่ไม่รู้ตัวจิตตัวใจจริงไม่ได้หัดปรับจิตเปลี่ยนใจแก้อาการในจิตฝึกทำในใจให้รู้กายรู้วจีรู้มโนรู้ตัวของตัวเองในทุกอิริยาบถ ไม่ได้ทำความเกิดดับในตัวเองไม่รู้เกิดรู้ดับแจ้งชัดขั้นปรมัตถะด้วยตัวเองไม่เปลี่ยนจิตเปลี่ยนกรรมเป็นทานของตนเองก็จะไม่ถึงความสำเร็จแท้ต้องค่อยเรียนค่อยรู้ของจริงสภาพจริงไปเป็นขั้นเป็นระดับจนเราเข้าขั้นพระอนาคามีหรือที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าเป็นผู้เข้าขั้นโอปปาติกะแท้เป็นฐานะจริงโน่นเถิดเราจึงจะพอเข้าใจแท้ พอจะรู้แจ้งขึ้นจริงบ้างว่าโอปปาติกะสัตว์นั้นเป็นอยู่กันอย่างไรมีสภาพอย่างไร เพราะวิญญาณหรือโอปปาติกะสัตว์ที่แท้นั้นมิใช่จะรู้ได้ด้วยความรู้สามัญหรือเพียงเหตุผลประมาณการเทียบเคียงเอานั้นไม่ได้ ด้วยเหตุว่าของจริงคือสภาวะของจิตวิญญาณหรือโอปปาติกะสัตว์นั้น เมื่อมันเป็นสภาพบริสุทธิ์บริบูรณ์แท้แล้วมันเป็นสภาพที่มีอยู่ในคนผู้ถึงโลกุตระจริงเท่านั้น ที่อื่นไม่มีนอกตัวขันธ์ห้าของคนไปแล้วไม่มี ที่ยังมีคือของไม่จริง คือไม่ใช่วิญญาณบริสุทธิ์บริบูรณ์ ที่ยังมีจึงคือของปลอมหรือของไม่บริสุทธิ์บริบูรณ์ทั้งสิ้น ผู้รู้ของเหล่านั้นจึงยังไม่รู้ของจริงทั้งสิ้น แม้ผู้รู้จริงจะใช้ภาษาท่าทีสิ่งแทนใดๆมายาอธิบายบอกสื่อให้รู้ตาม ผู้รับฟังผู้ได้แต่คะเนคำนวณตามก็ได้แต่รู้ของเทียบของเคียงกันอยู่เท่านั้น ผู้ยังไม่ได้รู้แจ้งและยังไม่ได้ทำให้บริสุทธิ์บริบูรณ์จริงจึงคือผู้ยังมีอยู่จริง และสิ่งเหล่านั้นคือสมมุติสัจจะทั้งสิ้นยังไม่ใช่ปรมัตถสัจจะแท้ดอก สิ่งที่มีจึงคือโอปปาติกะและยังเป็นวิญญาณที่ไม่บริสุทธิ์บริบูรณ์ ทั้งหมดนี้เป็นคำอธิบายชี้แนะด้วยปัญญาญาณของพระสมณะสาวกสังโฆองค์หนึ่งจากปัญญาญาณของท่าน ที่พูดด้วยตนรู้ด้วยตนเห็นด้วยตนและชี้ให้คุณฟังมีเหตุมีผล ถ้าใครปัญญาถึงภูมิถึงก็ฟังออกรู้เรื่องอย่างที่ว่านี้ เราพิสูจน์โอปปาติกะได้ ผู้ที่จะต้องการพิสูจน์โอปปาติกะต้องการศึกษาโอปปาติกะสัตว์ในตนจึงต้องฝึกการเรียนรู้จิตและฝึกการกำหนดรู้ให้ถึงจิตตลอดเวลาทุกกรรมกริยา ฝึกหัดควบคุมพฤติกรรมและกิจกรรมทุกอย่างเพื่อให้เกิดความเคยชินในการสร้างและการหยุดตั้งแต่ขอบเขตศีลหรือกรรมฐาน ที่พอทำได้สำหรับตนให้เกิดปัญญาญาณและความเชี่ยวชาญในการเห็นจริงรู้แจ้งความเกิดดับเรียกว่าจุตูปปาตญาณ ดูการเกิดไม่ยากแต่ทำความดับจะยากกว่าเพราะตราบใดที่คนเรายังมีรูปนามขันธ์ห้าอยู่เรียกว่ายังมีสอุปาทิเสสะคือยังเหลือรูปนามขันธ์ห้าการเกิดก็จะยังคงมีอยู่ เพราะมันอาศัยประกอบกันให้เป็นไปโคจรเหมือนโลก พระพุทธองค์จึงได้ย่นย่อโลกเอาไว้ในกายยาวานาคืบกว้างศอกพร้อมสัญญาและใจ เราจะต้องรู้จักสาระรู้จักสังสาระและรู้จักสังสารวัฏรู้จักความวนวนเกิดวนดับ จิตจะวนเกิดไปอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ถ้าเราไม่สามารถหยุดความอยากดับความอยากให้สนิทเด็ดขาดความเกิดก็ยังมีอยู่ก็เห็นโดยชัดเจนด้วยตัวเองแล้วว่ามันมีอยู่และยังดับไม่ได้ เมื่อเราเองหยุดมันได้แล้วดับมันได้แล้วก็รู้อยู่เห็นอยู่เป็นปัจจุบัน ดับได้จริงเพียงใดถาวรคงทนเพียงใดเด็ดขาดได้เพียงใดก็รู้อยู่กับตนเอง มีอาการมีอารมณ์สัมผัสต่อสิ่งใดอย่างใดเมื่อใดก็รู้อยู่ จะดับจะหยุดจะวางจะปล่อยไม่ต้องต่อไม่อาลัยอาวรณ์ก็ฝึกหัดทำได้ ได้รู้รสของความปล่อยว่าเป็นความเบาสบายขึ้นมามากน้อยเพียงใดก็ได้รู้รสนั้นของตนเอง เราพิสูจน์สัตว์โอปปาติกะอย่างนี้ เรารู้จิตอย่างนี้ รู้เกิด รู้ดับ รู้เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา รู้จิตที่เสียสละช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น รู้จิตที่เกี่ยวข้องกับกามภพ เกี่ยวข้องกับรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส เกี่ยวกับผู้คน เกี่ยวกับวัตถุ รู้แล้วจะปล่อย จะปลดทุกข์ไปตามขั้นตอน พระพุทธองค์ทรงสอนเป็นสัมมาทิฏฐิว่า โอปปาติกะสัตว์มี ผู้ใดเห็นผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิว่า โอปปาติกะสัตว์ไม่มี พึงเร่งศึกษาโอปปาติกะตามคำของสมณพราหมณาสัมมัคคตาให้แจ่มแจ้งเถิดเทิน 1.1.4 สมณพราหมณา ข้อความจากพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับหลวงเกี่ยวกับมิจฉาทิฏฐิข้อ10นี้ คือ ผู้มีความเห็นว่าสมณพราหมณ์ทั้งหลาย ผู้ดำเนินชอบ ปฏิบัติชอบ ซึ่งประกาศโลกนี้โลกหน้าให้แจ่มแจ้ง เพราะรู้ยิ่งด้วยตนเองในโลกไม่มี นี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ ภาษาบาลีว่า นัตถิโลเก สมณพราหมณา สัมมัคคตา สัมมาปฏิปันนา เยอิมันจะโลกัง ปรัญจะโลกัง สยังอภิญญา สัจฉิกัตตวา ปเวเทนตีติ ผู้มีสัมมาทิฏฐิจะต้องไม่รีบปฏิเสธ และต้องรู้เห็นหรือเข้าใจดี แม้ที่สุดเห็นจริงประสบจริงว่า 1. สมณพราหมณ์หรือพระผู้ดำเนินชอบปฏิบัติชอบมีจริง 2. สมณพราหมณ์หรือพระซึ่งประกาศโลกนี้โลกหน้าให้แจ่มแจ้งมีจริง 3. สมณพราหมณ์หรือพระประกาศโลกนี้โลกหน้าเพราะรู้ยิ่งด้วยตนเองมีจริง คนเราจะมีความเห็นหรือมีความเชื่ออย่างไรก็เพราะได้พบได้เห็นได้พิสูจน์สิ่งเหล่านั้นแล้ว หมายความว่าคนเราจะมีสัมมาทิฏฐิในเรื่องสมณพราหมณานี้ได้ก็จะต้องได้พบได้เห็นได้พิสูจน์สัมผัสสิ่งที่พระพุทธองค์ตรัสว่ามีนั้นจริงๆ กล่าวคือ 1. ต้องได้พบพระผู้ที่ดำเนินชีวิตโดยชอบถูกต้องตรงตามศีลตรงตามธรรมและตรงตามวินัยของพระพุทธองค์ ต้องดำเนินชีวิตตามแบบอย่างและคำสอนของพระพุทธองค์ดำเนินชีวิตตรงตามหลักการและทฤษฎีของพุทธ ปัญหาจึงมีอยู่ว่า ก.พระเช่นนี้มีหรือไม่ ข.เราจะได้มีโอกาสศึกษาการดำเนินชีวิตของท่านหรือไม่ ค.เรารู้จักศีลรู้จักธรรมรู้จักวินัยรู้จักคำสอนของพระพุทธองค์เพียงพอที่จะวัดความถูกต้องของการดำเนินชีวิตของพระหรือไม่ ง.เรารู้จักหลักการดำเนินชีวิตตามหลักการพุทธหรือไม่ จ.เราเชื่อหรือไม่ว่าคำสอนและแบบอย่างการดำเนินชีวิตของพระพุทธองค์สอดคล้องกันปฏิบัติตามได้แม้ในปัจจุบัน ช.เรารู้จักหลักการและทฤษฎีของพุทธชัดแจ้งตรงแม่นหรือไม่ เราเอาลัทธิและแนวทางปฏิบัติของศาสดาอื่นมาปนกับแนวทางคำสอนของพระบรมศาสดาหรือเปล่า สรุปแล้วปัญหาจึงมีว่าตัวของเราเองเรารู้หรือไม่ว่าจะต้องมองอะไรมองที่ไหนมองอย่างไรและมองทำไม ถ้าเราเองเรายังมีมิจฉาทิฏฐิหมดแม้ในส่วนใดส่วนหนึ่งตั้งแต่ข้อกอถึงชอแล้ว ต่อให้พระพุทธองค์มาอยู่ตรงหน้าเราก็ไม่รู้ ต่อให้มีพระอรหันต์อยู่ตรงหน้าเราก็ยังไม่รู้ว่ามี ถ้าเราไม่รู้ว่ามีอย่างไรเราก็คงไม่เชื่อว่ามี 2. ต้องได้ฟังประกาศโลกนี้โลกหน้าให้แจ่มแจ้ง หมายความว่าจะด้วยสื่อใดก็ตามเราจะต้องได้ฟังพระบอกสอนอธิบายเรื่องโลกนี้โลกหน้า ต้องได้ฟังเหตุฟังผลของท่าน ได้พิจารณาคำบอกกล่าวของท่านและได้พิสูจน์คำสอนของท่านว่ามีเหตุผลมีหลักฐานมีสาระที่เชื่อถือได้ไม่ใช่งมงายไร้สาระเพ้อฝันเรื่องนอกตัวนอกตนที่พิสูจน์ไม่ได้ ท่านต้องสามารถอธิบายให้เราเข้าใจคำว่าโลกโลกนี้และโลกหน้าได้อย่างแจ่มแจ้งชัดเจน เราได้พบพระเช่นนี้หรือยัง 3. ต้องได้พบพระซึ่งประกาศโลกนี้โลกหน้าให้แจ่มแจ้งเพราะรู้ยิ่งด้วยตนเอง หมายความว่าพระที่ท่านจะประกาศโลกนี้โลกหน้าให้แจ่มแจ้งได้นั้นเพราะท่านรู้ยิ่งคือรู้อย่างดีรู้อย่างลึกซึ้งรู้อย่างถูกตรงรู้อย่างละเอียดละออรู้อย่างจริงจังรู้อย่างชัดเจน นอกจากท่านจะรู้ยิ่งแล้วท่านยังจะต้องรู้ด้วยตัวท่านเองด้วยญาณปัญญาของท่านมิใช่ไปอ่านมาหรือฟังมาจากผู้อื่นแล้วอ้างว่าเป็นความรู้ของตนเองแต่เพราะท่านมีในตัวท่านเองแล้ว หรืออย่างน้อยที่สุดท่านได้เรียนปริยัติเรียนทฤษฎีของพระพุทธเจ้าที่ถูกต้องแล้วนำไปปฏิบัติจนบรรลุธรรมรู้แจ้งถึงจริงในตนเองปัจจตัง เมื่อวิเคราะห์รวมสองข้อท้ายนี้เรายังจะได้พบความลึกซึ้งของคำตรัสของพระพุทธองค์อีกจุดหนึ่ง คือพระมีความรู้จริงรู้ยิ่งก็ต้องประกาศความรู้ยิ่งของท่านให้ผู้อื่นรู้ตามเป็นธรรมดา ถ้าท่านอ้างว่ารู้แล้วแต่ไม่ประกาศความรู้ยิ่งของท่านก็ถือว่ายังไม่ตรงตามข้อกำหนดของพระพุทธองค์ เราจะได้พบพระที่มีคุณสมบัติคุณธรรมภูมิปัญญารู้เช่นนี้หรือไม่เรามีใจและมีปัญญาเปิดกว้างเพียงพอที่จะฟังหรือไม่และข้อสำคัญคือเราต้องการฟังหรือเปล่าหรือเราคิดว่าเรารู้แล้วเราได้หลงปักใจในความเห็นนั้นๆเสียแล้ว คุณพร้อมที่จะอ่านประกาศหรือยัง พวกคุณโชคดีที่ได้เห็นสมณพราหมณาดังที่ได้ยืนยันไว้ในที่นี้ว่า เป็นสมณพราหมณ์ที่ดำเนินไปชอบปฏิบัติชอบรู้โลกนี้โลกหน้าด้วยตน แจ้งโลกนี้โลกหน้าได้ด้วยตนเองแล้วเอามาประกาศให้คนอื่นรู้ตาม แล้วผมก็ยืนยันว่าผมนี่แหละเป็นสมณพราหมณาผู้นั้นเป็นสมณะที่ได้รู้แจ้งโลกนี้โลกหน้าด้วยตนเอง